สรุปเรื่องราวดราม่าของเอ็นโซ เฟอร์นันเดซค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เตยสรุปให้ฟังค่ะ ในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยโคปาอเมริกาปี 2024 ที่ผ่านมาค่ะ ทีมที่เป็นแชมป์ในปีนี้ก็คือทีมชาติอาร์เจนตินาค่ะ ซึ่งอาร์เจนตินาค่ะก็มีการเฉลิมฉลองกันบนรถบัสรวมไปถึงทางเอนโซเนี่ยเขาก็มีการไลฟ์สดบนอินสตาแกรมส่วนตัวด้วย แต่ว่าทางเอนโซค่ะบนไลฟ์สดเนี่ยเขามีการร้องเพลงเพลงที่มันเกี่ยวกับการเหยียดเชื้อชาติ แล้วก็รวมไปถึงในการเหยียดรสนิยมทางเพศด้วยทำเอาบรรดาแฟนๆที่อยู่ในไลฟ์สดของเอนโซในตอนนั้นนะคะก็เกิดความไม่พอใจกับเจ้าตัวจนทำให้เกิดมีกระแสดราม่าจนถึงทุกวันนี้
Locura se lleva la piel, yo te aliento a que gane eso pierda. No me importa dónde, siempre vamos a estar. Más muero por estos colores. Oh, selección, selección, selección. Oh, selección, selección, selección.
ซึ่งพอมีกระแสดราม่าออกไปค่ะ เจ้าตัวเขาก็ได้ออกมาขอโทษผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งก็แปลเป็นไทยได้คร่าวๆว่า ขอโทษจากใจสำหรับวิดีโอบนอินสตาแกรมในระหว่างการเฉลิมฉลองแชมป์ก็มีเนื้อหาที่รุนแรง เจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อแก้ตัวอะไรค่ะสำหรับถ้อยคำที่เกิดขึ้น แล้วก็ในช่วงเวลาของวิดีโอเนี่ยก็มีถ้อยคำต่างๆ เขาบอกว่าเขาเสียใจอย่างแท้จริงค่ะ ล่าสุดค่ะทางสโมสรเชลซีเนี่ยก็ทราบเรื่องแล้ว แล้วก็จะสั่งสอบกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วย และที่สำคัญค่ะบรรดาแข้งเชลซีที่เป็นชาวฝรั่งเศสอย่างมาโลกุสโต อักเซลดิซาซีแล้วก็วิสลีย์โฟฟาน่าค่ะ ก็ต่างพากัน unfollow เอนโซกันหมด เรื่องราวนี้จะไปจบที่ตรงไหนเราต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ และนี่ก็คือข้อสรุปของเรื่องราวดราม่าเอนโซเฟร์นันเดซค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube thairathsport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ